มาค่ะทุกคนวันนี้กินข้าวกับลาบหมู ลาบเองนะคะ แล้วก็หั่นพริกแล้วก็ สะระแหน่ ที่ซื้อมานะคะ ทำเอง หอมๆสะระแหน่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ผักสารพัดผักถั่ว อันนี้ก็ซื้อมาซื้อมาจนดำ หมักแข็ง แล้วก็ โหระพา ฝนตกนะคะตอนนี้ อันนี้ก็คือข้าวของเรา <laughs> ข้าวของเยริซ่าค่ะทุกคนมาค่ะ กินกันหรือยังคะ วันๆก็ทำแต่อาหารกินนะคะทุกคน อันนี้ก็พอพอมาอยู่ไทยแล้ว อันนู้นก็อยาก อันนี้ก็อยาก ก็เลยต้องทำกินให้หายอยากก่อน อืม พริกนะคะ หั่นพริกเอาไม่ไม่ใส่พริกป่น ครั้งแรกที่ทำอร่อย <laughs> ว่าจะว่า โหระพาก็ซื้อมาจนอะไรนะ จนช้ำ อยู่ในตู้เย็นค่ะทุกคนถ้า ถ้าไม่กินก็คือเน่า สะระแหน่หอมมาก เพราะว่าแม่ค้าเขาเขาปลูกเองค่ะ ช่วงนี้ก็มาอยู่ไทยจนถึงสงกรานต์นู่นนะคะทุกคน ไม่ไม่ว่าสงกรานต์ค่ะ จนโรงเรียนจะปิดเทอมอีกครั้ง เยลิซ่าถึงจะได้ไป เอ่อ เอ่ออเมริกาค่ะ จนกว่า ลูกจะเรียนจบว่าอย่างนี้เถอะค่ะ อีกสี่ปี อันนี้เขาก็ปีที่สองค่ะทุกคน น่าจะสี่ปี อืม ซื้อมาจนช้ำ หมักแข็ง เห็นเขากินก็ อยากจะกิน อืม แต่เยลิซ่าชอบชอบมะเขือมากกว่า ถั่วก็เหมือนกันซื้อมาจนเฒ่า <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ชีวิตตอนนี้ก็คือ มาเฝ้าลูกค่ะ เพราะว่าลูกไม่มีคนอยู่ด้วยก็ต้อง เราก็ต้องอยู่ เอ่อ เพราะว่าเขาไปโรงเรียน สามีเยลิซ่าก็ยังไม่มานะคะทุกคนน่าจะมาเดือนนี้เยลิซ่ามาก่อน จะไปแอบกินนะคะทุกคน จะไปแอบกินคนเดียวนะคะ จะขอลาไปก่อน ขอบพระคุณนะคะ ที่มาติดตามรับชมวิดีโอกินลาบหมูด้วยกัน อยู่ก็จะเรียกมากินนะคะ ไปแล้วค่ะ